สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลุ่มคำสั้นๆ ที่มันมีความหมายด้วยตัวของมันเอง แค่พูดคำเดียวรู้เลย หรือจะพูดมีอะไรต่อพ่วงอีกก็ได้ แต่จริงๆเป็นคำเราเรียกกลุ่มคำที่ค่อนข้างจะสั้นได้ใจความมีประโยชน์ หรือในภาษาอังกฤษหัวข้อวันนี้เราจะเรียกมันว่า useful words คือเป็นกลุ่มคำเป็นคำที่ว่าแบบพูดคำเดียว เฮ้ย รู้เรื่องกันเลย อ่ะ ประมาณนี้มาดูซิว่ากลุ่มคำพวกนี้มันมีอะไรกันบ้าง ส่วนวิธีการใช้งานมันก็จะต้องเข้าใจรูปประโยคด้วยนะ อย่างคำคำหนึ่งถ้าไปพูดกับอีกรูปประโยคหนึ่ง มันอาจจะเปลี่ยนความหมายของคำได้นะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจประโยคด้วย ต้องเข้าใจหลักการในการใช้งานมันด้วยนิดหนึ่ง แต่วันนี้จะให้ดูแค่แค่คำที่มีความหมาย บางคำอาจจะมีตัวอย่างที่เข้าใจง่ายๆให้ด้วยนะ ฟังแล้วก็ลองออกเสียง ลองอ่านตาม ลองพูดตาม แล้วก็ค่อยไปหาความหมายเชิงลึกของมัน อันนั้นเราจะต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ บอกแล้วว่าหลักสูตรของเราคือ self learning ถ้าเราฟังเราจะจำได้ประมาณไม่กี่นาที แต่ถ้าเราไปอ่านเจอ ไปค้นหาเจอ ไปเห็นด้วยตัวของตัวเอง รู้ได้ด้วยตัวเองนะพูดง่ายๆ มันจะอยู่กับเราไปนาน โอเคนะ โอเค มาดูกลุ่มคำแรกเลย เป็นคำที่ค่อนข้างจะง่ายสั้นๆ แต่คำนี้ cool อ่าอ่านจะเป็น cool cool ถ้าแปลตรงๆมันก็คือเย็น เออ เนี่ยเหมือน cooler แต่ทีนี้พอมันเอามาพูดในเป็นภาษาพูดที่มันคล้ายๆจะเป็น slang คล้ายๆจะเป็นอีกกลุ่มคำหนึ่งที่เปลี่ยนความหมายของคำศัพท์ เวลาเราไปเจออะไรที่มัน เอ้ย เจ๋งว่ะ อะไรเงี้ย เราจะพูดแค่คำเดียวสั้นๆ wow cool อ่า แค่นี้เอง แปลว่าเจ๋ง แปลว่าเจ๋งว่ะ แปลว่าโดนว่ะ ประมาณนั้นนะ จากคำที่แปลว่าเย็น กลายเป็นคำว่าเจ๋งสุดยอด โคตรดี อ่า อันนี้ลองจำไว้เอาไปใช้นะ เราจะใช้กรณีที่ว่าเราเจออะไรที่ว่า เฮ้ย มันเจ๋ง มันดี เราแค่พูดคำเดียวว่า cool อ่า หรืออันนี้เป็น slang เวลามีเพื่อนถาม what's up เป็นคำถามสไตล์วัยรุ่นหน่อยนะ เป็นกลุ่มเพื่อนฝูงกันจะใช้คำ what's up what's going how's going อะไรพวกนี้ใช้ได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงกัน กลุ่มวัยรุ่น เพื่อนถาม เอ้ย what's up เราสามารถตอบได้คำเดียวสั้นๆเลย cool man cool เนี่ย cool คำเนี้ยที่ตอบไปว่า โอ้ ดีอ่ะ เจ๋งอ่ะ เป็นไงล่ะ สบายดีประมาณนั้น อ่า โอเคนะ ลองดูนะ คำเดียวสั้นๆ โอ้ ใช้ได้เยอะมาก cool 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 อ่า โอเค คำถัดมา awesome awesome อันนี้ก็เหมือนกัน เวลาที่เราเจออะไรโคตรเจ๋ง <laughs> cool น่ะคือเออเจ๋งว่ะดีว่ะ แต่อันเนี้ยเวลาเราเจออะไรโคตรเจ๋งเราก็จะบอกว่า awesome อ่าคือสุดยอดเลย เจ๋งโคตรประมาณนั้นอ่าหรือเหมือนกัน อันเนี้ยเวลาเราจะตอบคำถาม เวลามีคนถามเราก็ได้ Hey what's up how's going อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถตอบ awesome เออสบายดีสุดยอดเลยประมาณนี้ก็ได้ หรือสมมติว่ามีคนมีเพื่อนเอาอะไรมาให้เราแล้วเรารู้สึกประทับใจเรารู้สึกสุดยอดนะคำนี้มันจะมันจะแทนคำว่า you are the best you are the best เนี่ยคำนี้แทนนี้ได้บอก you are awesome you awesome ก็ได้เออก็คือโอ้โหคุณนี่สุดยอดเลยประมาณนั้นเห็นไหมเนี่ยคำคำพวกนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์เอาไปต่อเนื่อง ต่อยอดการพูดของเราให้มันดูอัพขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งได้อ่าแต่อย่างที่บอกใช้ให้ถูกต้องด้วยนะ พูดให้ถูกต้องด้วยอันดับแรกเลย โอเคครับ โอเคครับผมมาดูอีกกลุ่มคำหนึ่งสองคำนี้จะเป็นคำที่สื่อความหมายเป็นประมาณว่า ใช่ แน่นอน มั่นใจ ได้ ถูกต้อง เป๊ะ อะไรประมาณนี้อ่าคำแรกเลย sure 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 อ่าคำนี้ก็เป็นคำที่ว่าเวลาเราจะพูดออกไปว่า เรามั่นใจว่าคิดว่าใช่แน่นอนแหละ I'm sure about this one I'm sure about it yes I'm sure อ่าอะไรประมาณนี้ได้ หรือถ้าเราถามเขาก็ Are you sure about this one Are you sure Are you sure อะไรประมาณนี้แค่นี้เองเป็นการใช้ได้ทั้งคำตอบรับถามก็ได้ แต่ความหมายก็คือว่า ใช่มั่นใจประมาณนั้นอ่าอีกคำหนึ่งมีความหมายใกล้เคียงกันใช้ได้เหมือนกัน of course of course of course อ่าคำนี้จะใช้กรณีที่ว่ามีคนถามเรามา แล้วเราอยากตอบเข้าไปว่ามันใช่แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ถูกต้องตรงเป๊ะเลยอะไรเงี้ย of course อะไรเงี้ยอ่าหรือมีใครขอร้องอะไรเราสักอย่างหนึ่งว่าช่วยทำไอ้นี่ไอ้นั่นให้ได้ไหม เราก็ตอบไปว่าได้แน่นอนก็คือ of course why not อ่าอะไรประมาณนี้ of course ก็คือเป็นคำตอบรับ of course ก็เป็นการแสดงความยืนยันว่าเออมันใช่มันถูกต้องแน่นอนอ่าใช้ได้หลายกรณี บอกแล้วการใช้เชิงลึกนะ เราจะต้องไปศึกษาไปอ่านไปค้นคว้าหาเอง ไปฟังเอง ไปอ่านเอง แล้วพอเราได้ตรงนั้นน่ะมันจะอยู่กับเรา แต่ถ้าเราฟังคนอื่นมานี่แป๊บๆเดียวแค่นั้นแหละเราจะลืมมันอ่าอันนี้บอกคร่าวๆแค่นั้นวิธีการใช้ความหมาย แต่การใช้เชิงลึกอะไรมันใช้อะไรได้อีก ไปอ่านไปศึกษาดู โอเคนะ โอเคครับผม มาดูอีกสองกลุ่มคำ คำนี้ก็ประมาณนั้นแหละ ประมาณว่าแน่นอนที่สุด ใช่อย่างแน่นอน ถูกต้องที่สุด มันแน่อยู่แล้ว มันเป๋ง มันเจ๋งอยู่แล้ว อะไรประมาณนั้น คำแรกเลยที่บางคนอาจจะคุ้นเคยแล้วนะ absolutely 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 อ่า ประมาณ absolute ก็แปลว่าแน่นอนอยู่แล้ว <coughs> ทีนี้พอมาเป็น absolutely ก็เลยกลายเป็นถูกต้องแน่นอนอย่างถึงที่สุดประมาณนั้น อันนี้จะใช้กรณีที่ว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งที่คนคนหนึ่งใครก็ช่างพูดอะไรมา แล้วเราก็บอกว่า absolutely ใช่อย่างถูกต้องแน่นอนอ่าหรือมีคนมาขอร้องให้เราทำอะไรอีกนั่นแหละ เฮ้ยช่วยทำไอ้นู่นไอ้นี่ให้หน่อยได้ไหมช่วยไปทำไอ้นี่ให้หน่อยได้ไหมหรือคุณเห็นว่ายังไงโน่นนี่นั่น ถ้าเราบอกว่าได้อย่างแน่นอน ได้ด้วยความเต็มใจ เราก็จะตอบกลับไปทันทีว่า absolutely อ่าได้แน่นอนครับผมไม่เป็นไรอะไรประมาณนั้นอ่าอีกคำหนึ่งก็มีความหมายคล้ายๆกัน certainly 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 อ่าอันนี้ก็แปลว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว อย่างแน่นอน certain แปลว่าแน่นอน certainly ก็เลยกลายเป็นว่าแน่นอน ถูกต้อง ได้ เป๊ะ มันแปลได้หมดแหละ บอกแล้วว่าภาษาอังกฤษเวลาแปลอย่าไปแปลตรงมาก คำคำหนึ่งมันแปลไปได้หลายความหมายมาก แล้วแต่ว่ามันอยู่รูปการไหน หรือก็แล้วแต่ว่าเราจะแปลให้มันเข้ากับประโยคนั้นยังไง absolutely certainly absolutely certainly อ่าฝึกการใช้ฝึกการออกเสียงนะ อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะไปใช้งาน เราต้องเข้าใจความหมายของมัน เข้าใจว่ามันใช้กับอะไรได้บ้าง และที่สำคัญต้องออกเสียงมันให้ชัด แค่นั้นแหละ ที่เหลือไปศึกษาไปหาความรู้เพิ่มเติม ว่ามันสามารถใช้งานได้อย่างไงบ้าง มันสามารถประยุกต์เข้าไปใช้ประโยคอย่างไหนได้บ้าง อันนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเรานะ self learning ที่พวกเราจะต้องเข้าไปดู เข้าไปหาข้อมูลให้ได้ แล้วมันจะทำให้การเรียนรู้ของเราไปได้เร็วขึ้น มันจะดีมากกว่าฟังอย่างเดียว แต่ถ้าเราไปเปิดไปศึกษาไปค้นคว้าแค่ไปพิมพ์ keyword เข้าไปในคอมแค่นั้นแหละ เราจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเลย ก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้ เราอาจจะได้เรียนรู้อย่างอื่นไปด้วย หรือต่อให้เราเรียนรู้ด้วยตัวเอง มันก็จะได้ประโยชน์มากกว่าฟังอย่างเดียว โอเคนะครับมาดูอีกคำหนึ่งซึ่งต่อเนื่องมาจากสองคำเมื่อกี้ absolutely certainly คำนี้ definitely definitely ก็ประมาณเหมือนกันเลย อย่างแน่นอน ใช่แน่นอน อันนี้ก็เป็นการตอบรับเวลาใครพูดอะไรมาแล้วเราเห็นด้วย definitely ถูกต้องแน่นอน ใช่เลย อะไรประมาณนั้น นะมันสามกลุ่มคำนี้ใช้ได้เหมือนกันเลยแหละจริงๆแล้วอ่ะแล้วแต่ความถนัดของเรา แล้วแต่ความชอบของเราเลยแหละว่าเราจะใช้ absolutely ก็ได้ certainly ก็ได้ definitely ก็ได้อ่ามันนะฝึกออกเสียงให้ชัดนะ แล้วไปหาความหมายไปหาวิธีการใช้งานของมันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ไปอ่านไปศึกษา ท่องจำฝึก พูด ฝึก พูด ฝึก พูดเขียนไปอยู่เงี้ย มันจะทำเข้าไปเรื่อยๆจนมันเกิดความคุ้นเคย ลองพูดสามคำนี้กลับไปกลับมาให้ได้นะ absolutely certainly definitely absolutely certainly definitely ลองพูดกลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยท่องหลายๆครั้งหลายๆครั้ง จนกระทั่งริมฝีปาก ลิ้น ฟัน สมองสายตา มันรวมกันเป็นอันเดียวกันนะเวลาเรานึกถึงกลุ่มคำกลุ่มนี้มันจะออกมาโดยอัตโนมัติ definitely certainly absolutely อ่าส่วน accent นะ เราไปใส่ได้เองนะ ไม่ได้บอกว่าจะต้องอ่านให้เป๊ะตามเนื้อเสียงที่น้าชาติเป็นคนพูดมานะ อย่าง absolutely เราก็อ่าน absolutely ก็ได้ absolutely oh absolutely แล้วแต่ accent ที่เราจะใส่ไปนะ accent ไม่มีคำว่าถูก ไม่มีคำว่าผิด มันแล้วแต่ว่าเราเราจะใส่ accent ของชาติไหน แต่แต่ที่บอกว่าไม่มีถูกไม่มีผิดเนี่ย ต้องใส่ความเป็นอังกฤษเข้าไปด้วยนะ ไม่ได้บอกว่าพูดภาษาอังกฤษสำเนียงไทยเดะเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เอานะ มันจะทำให้ภาษามันขาดความสละสลวย ขาดความน่าสนใจไป มันไม่ผิดหรอกถ้าเราจะบอกว่า absolutely ก็ได้ มันฟังเข้าใจ แต่มันฟังยากสำหรับคนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว อ่า โอเคนะ บอกแล้วว่าต้องปรับเปลี่ยน accent เข้าไป มันมี สาม อย่างที่น้าพูดไว้ทุกครั้งเลยในการสอนในการทำคลิปออกมาหนึ่งละเราจะต้องปรับ accent ของเรา ต้องใส่ accent เข้าไปในเนื้อหาในประโยคในคำศัพท์ที่เราพูดออกมา สอง จะต้องใส่โทนของเสียงเข้าไป อย่างคำสั้นๆ อย่างเงี้ย มันก็ยังมีโทนของเสียงนะ คือจังหวะที่ขึ้นลง อย่าง absolutely ถ้าเราอ่านตรงๆ แบบไม่มีอะไรเลย absolutely แต่ถ้าเราอ่านแบบมี accent แล้วก็โทนเสียง absolutely absolutely เห็นนะ มันมีจังหวะแค่คำเดียวเอง ไม่ใช่ประโยคเลย แล้วลองนึกถึงดูถ้าเราพูดเป็นประโยค เราจะต้องใส่เนื้อเสียงตรงนี้ เราจะต้องใส่เขาเรียกว่าอารมณ์ของเสียงตรงนี้ ใส่โทนของเสียงตรงนี้เข้าไป แล้วถ้าคำคำไหนมันสื่อถึงความรู้สึก เราต้องใส่ feeling เข้าไปในเนื้อเสียง ในท่าทางและในสีหน้าของเราด้วยเวลาพูด เนี่ยเน้นย้ำมาตลอดเลยนะเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นต้องไปฝึกนะ โอเค มาดูกันต่อ อันนี้ก็คือสองคำนี้ก็จะเป็นความหมายคล้ายๆกันเลย คำแรก right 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 คำนี้แปลว่าถูกต้อง แปลว่าใช่ แปลว่าข้างขวา แปลว่าได้อีกหลายๆอย่างเลย บอกแล้วว่าคำคำหนึ่งมันแปลได้เป็นสิบเป็นยี่สิบความหมาย แต่ในที่นี้เราจะมาคุยว่ามันแปลว่าถูกต้อง อย่างเวลาที่มีใครพูดอะไรขึ้นมาถูกเป๊ะเลยเราก็จะบอก right ถูกต้องแล้วล่ะอ่าใช่ฉันเห็นด้วยประมาณนั้น แต่ว่าเวลาออกเสียงนะ right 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 เป็นตัว R นะไม่ใช่ตัว L เวลาออกเสียงแยกเสียงให้ถูก แล้วก็มีเสียงลงท้ายด้วย G H T อ่าทำคลิปไปละไปเปิดดู right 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 อีกคำหนึ่งถัดลงมา ความหมายแบบโอ้โหถูกต้องตรงเป๊ะเลย ถูกเพงเลยประมาณนั้น exactly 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 อ่าเวลาเราคุยกันแล้วบังเอิญนะเพื่อนคนหนึ่งพูดมาแบบปิ้งเราเข้าใจเราเห็นด้วยเราเรา agree แบบอย่างมากเลย เราก็จะบอก exactly อ่านั่นแหละถูกต้องเลย อันนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม yes exactly อ่าประมาณนั้นนะฝึกออกเสียงให้ชัด ฝึกออกเสียงให้ถูก ฝึกพูดบ่อยๆ แล้วมันจะเข้ามาเอง โอเคครับผม โอเคครับผม มาดูกลุ่มคำต่อไป คำนี้ quite well quite well quite คำนี้อย่าอ่านเป็น quiet นะ อันนั้นมันสลับตัวกันนะ อันนี้ quite มันแปลได้หลายความหมายมาก แต่ในที่นี้จะขอแปลว่ามันแปลว่าค่อนข้าง ทำไมมันถึงแปลว่าค่อนข้าง ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันนะ อย่างเช่นคำนี้แหละ quite well ก็แปลว่าค่อนข้างจะดี หมายถึงยังไง มันยังไม่ดีนะ เหมือนเกือบตก กระตก เออ เหมือนเกือบตกกับเกือบได้ เออ เห็นนะ เกือบตกคือไม่ตก เกือบได้คือไม่ได้ quite well คำนี้ก็แปลว่าก็ค่อนข้างดีนะ แต่มันไม่ได้บอกว่าดีมาก อ่า เพราะมันจะมีคำข้างล่างที่บอกว่าแปลว่าดีมาก อ่า ทีนี้ quite well เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้ดูสั้นๆ ง่ายๆนะ He is quite good ถ้าเราบอกว่า he is quite good เขาค่อนข้างดีอยู่นะ แต่ก็ไม่บอก he is so nice หรือว่า he is very good ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้น quite คำนี้จะมานำหน้าเพื่อบ่งบอกว่ามันค่อนข้าง อ่า มันค่อนข้างนะ มันก็โอเคนะ มันไม่ถึงกับว่า super หรือว่าดีหรือมาก อ่า quite well ประมาณนี้นะ แปลว่าค่อนข้างดี ค่อนข้างจะดีอ่ะ มันจะดีอยู่แล้วล่ะ แต่มันยังไม่ดีเท่าไหร่ อ่า ไม่งงนะ เหมือนเกือบได้ ก็เกือบตก <laughs> ประมาณนั้น อ่า แล้วคำข้างล่างล่ะ very well very well อันนี้โอ้โหเนี่ย well อ่ะ มันแปลว่าดีอยู่แล้ว พอมามี very well นำหน้า มันเลยกลายเป็นดีมากๆเลย ดีมาก อ่ะ เห็นนะ quite well กับ very well มันเป็นคำเรียกได้ว่าตรงกันข้ามกันเลยแหละ อันนึงค่อนข้างจะดี กำลังจะดี แต่อีกหนึ่งมันดีมากละ อ่า โอเค ลองฝึกออกเสียง แล้วลองเหมือนเดิมพูดอีกแล้ว ไปค้นหาไปศึกษาไปหาความรู้เพิ่มเติม ฝึกพูด ฝึกอ่าน ฝึกออกเสียง เราจะต้องทำตรงนี้ด้วยตัวของเราเองนะ skills ไม่มีใครส่งไปให้เราได้นะ ไม่ได้บอกว่าอ่ะเอา skill ของน้าไปพูดอังกฤษได้เลยไม่ใช่ เราจะต้องเป็นคนเอาไปฝึก เอาไปพูด เอาไปอ่าน เอาไปทำจนกระทั่งมันเกิดความเป็นความชำนาญขึ้นมา ที่สำคัญมันใช้เวลาและก็การทุ่มเทนิดนึงนะต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึก ต้องพูดต้องพูดต้องพูดให้ได้ โอเคครับผม โอเค เราจะมาดูอีกกลุ่มคำหนึ่งที่มีความหมายค่อนข้างจะแตกต่างกันแต่ก็คือบางทีก็แทบจะใช้เหมือนกัน แต่มันก็มีความแตกต่างกันเยอะพอสมควร อันอันแรกเลย pretty good pretty good อ่า pretty แปลว่าดีอยู่แล้ว good ก็แปลว่าดี พอมารวมกันมันก็เลยกลายเป็นว่าเออค่อนข้างดีเลยแหละ a pretty good อ่า pretty good ลองออกเสียงดูดีๆนะ โอเค แล้วข้างล่างล่ะคำว่าโอเคเราก็ยอมรับกันอยู่แล้วว่าโอเคก็คือ ถูกต้องตกลงใช้ได้อ่าทีนี้ it's okay สำเนียงโทนเสียง it's okay มันก็แปลว่าก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราบอกว่า it's okay เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เลยแหละอ่ะเห็นไหมโทนเสียงทำให้รูปประโยคคำศัพท์คำเดียวกัน ประโยคเดียวกัน เปลี่ยนความหมายได้ทันทีเลย it's okay ก็คือก็งั้นงั้นแหละใช้ได้อยู่หรอก คิดว่าใช้ได้อะแต่ถ้าบอก it's okay อ้าวเฮ้ยใช้ได้เลยทำไมล่ะอ่าประมาณนี้เห็นไหมยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งง่ายๆเลย แค่เปลี่ยนโทนเสียง ความหมายเปลี่ยน แต่คำศัพท์คำเดียวกันนะ เปลี่ยนโทนเสียงความหมายเปลี่ยน เช่นคำว่า excuse me อ่าเดี๋ยวฟังดูนะ คนหนึ่งพูดเบาๆ excuse me may I ask you something excuse me may I ask you something อันเนี้ยคือขอโทษนะคะ เดี๋ยวรบกวนถามอะไรหน่อยสิ แต่กับอีกคนหนึ่งว่า excuse me that's my book excuse me that's my book อีกคนหนึ่งบอก เฮ้ย หยุดนะ นั่นหนังสือผม อ่า อันนี้เป็นประโยคนะ เห็นนะ เวลาเราพูดโทนเสียงเรามันจะต่างกันไป อันนี้อาจจะยังไม่ชัด เพราะว่าประโยคมันคนละอย่างกันไงไอ้คนหนึ่งขอร้องถามคำถามชาวบ้าน อีกคนหนึ่งสั่งเขาบอกว่า เฮ้ย อันนี้สมุดของฉัน อ่ะทีนี้เอาคำคำเดียวเลยนะคำว่า excuse me ถ้าเราบอกว่า excuse me เนี่ยคือการขอทาง คือการเกริ่นนำคือการบอกว่า เออ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะคะ excuse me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  แต่ถ้าอีกคนหนึ่งขึ้นมาพูด excuse me excuse me excuse me อันนี้แปลว่า เฮ้ย หยุดนะทำอะไร อ่า มัน มันไม่บอกว่าฉันขอโทษนะ เออ เห็นนะ คำแรกนี่คือเราเกริ่นนำกรณีปกติ คำที่สองนี่คือสมมติว่ามีใครเดินมาชนไหล่เรา แล้วเดินจากไปโดยที่ยังไม่ได้ขอโทษเรา เราตะโกนไล่หลัง excuse me excuse me อันนี้ไม่ได้บอกว่าผมขอโทษนะ แปลว่า เฮ้ย เมื่อกี้ทำอะไร เออ เห็นไหมต่าง ต่างโทนเสียงคำคำเดียวความหมายเปลี่ยน เพราะฉะนั้นโทนเสียงในการพูดภาษาอังกฤษมีผลนะ อ่า แต่ถ้าอยากรู้เรื่องโทนเสียง อยู่ในหลาย ๆ บทละ ฟังไปเรื่อย ๆ โอเคครับผม อ่า มาดูทีนี้คำเหมือนกัน เสียงเหมือนกัน คำว่า good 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 ที่แปลว่าดี ใช้ได้หลากหลายโอกาสได้แหละ แต่อีกคำหนึ่งข้างล่าง well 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 แปลว่าดีเหมือนกัน อ่า คือใช้ได้ทั้งสองอย่างเป็น adjective เหมือนกัน คำว่า good ก็ได้ ใช้คำว่า well ก็ได้ ลองมาดูการใช้งานของมันนะ มันใช้งานต่างกันนิดเดียวเลย อ่ะ แต่อยากรู้รายละเอียดเชิงลึกนะ แนะนำไปอ่านไปศึกษาไปหาความรู้เอง อ่ะ เราจะใช้ good กับ well ในประโยคที่แทบจะเหมือนกันเลยนะ อ่ะ ฟังดูนะ I'm good with computer. I'm good with computer. อ่า เนี่ย ฉันใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ดี อ่า แต่อีกคนหนึ่งพูดว่า I know how to use computer very well. I know how to use computer very well. เห็นนะคำหนึ่งมันมาอยู่ข้างหน้า อีกคำหนึ่งมันไปอยู่ข้างหลัง เนี่ย ฉันมีความรู้มีความสามารถในการใช้งานคอมพิวเตอร์ได้เป็นอย่างดี กับอีกคนหนึ่งก็บอกว่าฉันก็ใช้งานคอมพิวเตอร์ได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน แต่ไอคนแรกบอกว่า I'm good with computer อีกคนหนึ่งบอกว่า I know how to use computer very very well อ่า เห็นนะ นี่คือรูปแบบการใช้งานของมัน อยากรู้รายละเอียดเชิงลึกตามกันเข้ามาดูในคลาส หรือไปศึกษาเอาเองก็ได้ self learning โอเคนะ โอเค เราคุยกันแต่เรื่องคำดีๆ มาละเยอะแยะเลย ทีนี้ลองมาดูคำที่มันค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ แบบว่าประมาณว่างั้นๆแหละ <laughs> ประมาณนี้คำแรกเลย so so อ่า so so ก็แปลว่าประมาณงั้นๆแหละ How are you today? So so อ่า นี่คือประมาณงั้นๆแหละ คือก็งั้นๆแหละ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็โอเค อะไรประมาณนี้ กับคำข้างล่างแบบตรงตัวเลย not so good not so good โอ้โห ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยวันนี้ ไม่ค่อยดีเป็นอย่างมากเลย เออ ประมาณนี้คำพวกนี้ส่วนใหญ่เราจะยังไม่ค่อยได้ใช้กัน เราจะตอบแค่ว่า I'm good, I'm great, I'm doing well อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วมารยาทในการถามคำถามในการ greeting กันเนี่ยเขาถามโดยเชิงมารยาท ส่วนใหญ่เราก็ตอบกลับไปว่า I'm doing good, thank you, how about you แค่นั้นเอง จะไม่ค่อยมีใครมาบอกหรอกว่า oh I'm not feeling well last night, I can't sleep, I get a cold, I have a trouble at home อะไรเงี้ย มันจะไม่มีใครไปบอกตรงนั้นน่ะ มันเป็นการ greeting กันแค่ถามโดยมารยาท แล้วเราก็ส่วนใหญ่ก็ต้องตอบโดยมารยาทแค่นั้นเอง แต่คำพวกนี้เราจะใช้กับเพื่อนจริงๆ ที่ว่าไม่ได้มาถามตามมารยาท แต่ถามด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไงวันนี้เราสามารถตอบไปได้ว่าเรารู้สึกยังไงจริงๆเเราสามารถเล่าเรื่องราวให้เพื่อนเราฟังได้ แต่ถ้าเป็นการเขาเรียกว่าสื่อสารกันแบบ greeting กันในที่ทำงาน ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน หรือคนที่เดินสวนทางกันคนละแผนก คุณไม่ต้องมาตอบคำถามพวกนี้ เราจะตอบแค่ Hi, thanks, I'm doing good, thanks, how about you? I'm doing good, thanks, how about you แค่นั้นจบ มันเป็นมารยาทในการทักทาย แล้วเขาก็ถามโดยมารยาทเช่นกัน โอเคนะ อ่ะ อย่างน้อยรู้จักวันนี้คือ so so งั้นงั้นแหละ not so good, not so good ไม่ไม่ดีเลย ไม่ค่อยดีเลย อ่ะ โอเคครับผม มาจบกลุ่มคำนี้ด้วยคำที่ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ คำแรกเลย แปลตรงตัวเลย bad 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 ก็แปลว่าไม่ดีเลย รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ อ่า มันตรงตัวเลยแหละ คำที่สอง so bad so bad so so แปลว่างั้นงั้น แต่ถ้า so คำเดียวเนี่ยแปลว่ามากนะ อย่าง I'm so glad to see you ผมดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอคุณ It's so nice to meet you ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้เจอ หรืออีกอันหนึ่ง Thank you so much Thank you so much ก็แปลว่าขอบคุณมาก ๆ เลยเห็นนะ ถ้า so มาอยู่คำเดียวเนี่ยนำหน้าอะไรมันจะกลายเป็นอย่างมากขึ้น แต่ถ้ามันอยู่ so so สองตัว มันกลายเป็นงั้นงั้นเออ ไม่งงนะภาษาอังกฤษนะ บอกแล้วไง เราจะต้องมีการเรียนรู้ มีการช่างสังเกต แล้วก็ต้องจดจำไอ้รายละเอียดพวกนี้ เพราะบางคำนะบางเรื่องอ่ะมันไม่มีกฎตายตัวนะ มันจะใช้ได้ตามรูปการที่มันเปลี่ยน เปลี่ยนรูปไป เปลี่ยนประโยคไป มันก็แปลเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้ว อย่างแค่ accent เนี่ยนะ อย่างแค่โทนเสียง เปลี่ยนโทนเสียงคำคำเดียวกัน สื่อออกมาคนละความหมาย เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราต้องเรียนรู้ต้องจดจำและต้องช่างสังเกต ในเกือบทุกอย่างที่เราคุยกันไว้ สงสัยอันไหนไปเปิดดูในวิดีโอเก่าๆนะ ที่น้าได้อัดไว้แล้ว ที่น้าได้ส่งไปให้ละ แต่ถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเข้ามาเจอกันเข้ามาคุยกัน Bad แปลว่าไม่ดี มันก็ไม่ดีละ so bad แปลว่าไม่ดีเอามากๆเลย อ่า นะ อยู่ที่เวลาเราจะไปใช้นะ มันภาษาอังกฤษนะ มันมีความไม่ตายตัวอยู่เยอะ มันสามารถ flexible มันสามารถดัดแปลงได้ ถ้าเราเอาภาษาอังกฤษไปพูด โดยที่เรามี accent ที่ชัดเจนที่ถูกต้อง เรามีโทนเสียงที่ที่ฟังแล้วมันดูดี เรามี feeling ของเสียงที่ฟังออกมาแล้วโอ้มันลื่นไหลมาก แต่เราไปใส่ผิดรูปนิดนึง ไปใส่ผิด grammar นิดนึง ไอ้เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ย คนจะลืม คนจะมองข้าม จะไม่ให้ความสนใจ เขาจะตั้งใจฟังสิ่งที่เราพูด แล้วมันจับใจความได้ มันจับประโยคได้ แต่ถ้าบังเอิญว่า accent ก็เป็นสำเนียงไทยเด๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์โทนเสียงก็ไม่มีพูดเรียบๆเลย Hi how are you nice to meet you อย่างเงี้ย แล้วก็ feeling ของเสียงไม่มีคือพูดหน้าตายมือไม้ไม่ได้ สีหน้าท่าทางไม่มี อารมณ์ของเสียงไม่มี แต่งประโยคมาถูกต้องเป๊ะตามหลัก grammar เลย ใส่ tense มาถูกต้องเป๊ะ ใส่ verb ใส่อะไรมา โอ้โห แบบดูดีอ่ะ เป็นประโยคที่สมบูรณ์ perfect เลย แต่การพูดอย่างนั้นนะ ทุกอย่างจะจบเลย เขาจะบอกว่าคุณยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ต่อให้คุณแต่งประโยคมาสวยหรูแค่ไหนก็ช่าง อ่า แต่อีกนะ ไม่ได้บอกว่ามันเน้นที่ accent มันเน้นที่โทนเสียง มันเน้นที่ feeling แค่นั้นนะ ไม่ใช่ เรื่องการถูกต้องเราสอนกันก่อนแล้ว เรื่องการอ่านออกเสียงเราสอนกันก่อนแล้ว ฝึกพูดประโยคเราสอนกันก่อนแล้ว ตอนนี้เรามาเรียนขั้น advanced เราจะต้องใส่ accent เข้าไปให้ได้ ขอแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน ใส่ accent เข้าไปให้มีความเป็นอังกฤษนิดนึง ให้ฟังแล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันคือภาษาอังกฤษ แต่ยังเป็นสำเนียงคนไทยอยู่ สอง ใส่โทนเสียงเข้าไป มันไม่มีหรอก Hi how are you อ่านช้าๆ ชัดๆ แบบเรียบขนาดนั้น Hi how are you เนี่ยคือโทนของเสียง แล้วก็ accent ใส่รวมเข้ามา พอเราใส่ accent พอเราใส่โทนของเสียง feeling มันตามมาโดยธรรมชาติของมัน ของพวกนี้มันคู่กันอ่ะ มันไม่หนีกันไปไหนหรอก Hi how are you คือเป็นการแสดงความรู้สึกว่า เฮ้ย ถามเป็นห่วงจริงนะเนี่ย เออ สีหน้าท่าทางแล้วก็โทนเสียงมันออกมา ไม่ใช่ Hi how are you หรือ nice to see you nice to see you อย่างเงี้ย พูดแบบเหมือนกับหุ่นยนต์อย่างเงี้ย กับอีกคนนึงบอก Hi nice to see you nice to see you แล้วก็ยิ้มด้วย แล้วก็มองไปที่คนนั้นด้วย ประโยคเดียวกัน แต่ใส่ accent ใส่โทนเสียงคนละอย่างกัน ความหมายมันต่างกันเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นฝึกนะ มีทางเดียวที่เราจะพูดภาษาอังกฤษได้ ฝึก แล้วก็ต้องทุ่มเทใช้เวลากับมัน โอเคนะ เดี๋ยวมาดูบทต่อไปกันนะ โอเคครับผม